สวัสดีกอไก่ ประเทศไทยได้เป็นที่จัดการประกวดมิสยูนิเวิร์สมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกัน ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนนางงามทั่วโลก เท่านั้นไม่พอ ผู้ที่ได้เป็นมิสยูนิเวิร์สก็ยังถือว่าสมมงอีกต่างหาก ในวันนี้เราจะมาเล่าถึงนาตาลี เกลโบวา หรือที่คนไทยตั้งชื่อเล่นให้เธอว่าฟ้า โดยนาตาลีได้เป็นนางงามจักรวาลในปี 2005 จากประเทศแคนาดา ผู้มาพร้อมกับรอยยิ้มที่ชวนหลงใหล และดวงตาสีฟ้าที่สวยสะดุดตา นอกจากความเฉิดฉายบนเวทีประกวดนางงามแล้ว หลายคนอาจรู้จักเธอในฐานะอดีตหวานใจของภราดรศรีชาพันธ์ นักเทนนิสชื่อดังของไทยอีกด้วย แต่กว่าการที่เธอจะมายืนสวมมงกุฎนางงามจักรวาลได้นั้น บอกเลยว่าชีวิตของเธอต้องฟันฝ่าอะไรมามากมาย นาตาลี แท้จริงแล้ว เกิดที่ประเทศรัสเซีย ตอนเด็กๆ นาตาลีสนใจการเล่นเปียโนคลาสสิก รวมถึงชอบเล่นกีฬาอย่างเช่นยิมนาสติกอีกด้วย แต่เมื่อเธออายุได้ 13 ปี จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอก็มาถึง เมื่อพ่อแม่ของเธอตัดสินใจย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดา แต่ชีวิตใหม่ในแคนาดานี้ กลับไม่ราบรื่นสำหรับเธอเท่าไหร่นัก นาตาลีมักถูกเพื่อนๆล้อเลียนเรื่องรูปร่างหน้าตา เพราะตอนนั้นเธอทั้งใส่แว่น หน้ามีสิว ใส่เหล็กดัดฟัน และผมก็ยุ่งกระเซิง นอกจากนี้ยังมีการล้อเลียนเธอว่าเป็นผู้อพยพ นั่นทำให้นาตาลีรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นัก แต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง เมื่อนาตาลีได้ดูการประกวดมิสยูนิเวิร์สปี 2002 ในปีนั้น ออกซาน่า เฟโดโรวา นางงามจากประเทศรัสเซีย เป็นผู้คว้ามงกุฎไปครอง ชัยชนะของออกซาน่านี้ สร้างแรงบันดาลใจให้นาตาลีอยากไปประกวดมิสยูนิเวิร์สให้ได้สักครั้งในชีวิต เพราะเธออยากเอาประสบการณ์ในการประกวดนางงามจักรวาล มาเล่าให้ลูกหลานฟังในอนาคต นั่นทำให้นาตาลีตัดสินใจส่งอีเมลไปสมัครเพื่อเข้าประกวดมิสยูนิเวิร์สแคนาดาในปี 2004 ท่ามกลางเสียงปรามาสจากเพื่อนๆ ว่าเธอเป็นผู้อพยพ และคงไม่ชนะการประกวด หลังจากการประกวดในระดับเมือง นาตาลีก็ชนะ และผ่านเข้าไปประกวดมิสยูนิเวิร์สแคนาดา เธอสามารถเข้าถึงรอบสุดท้ายได้สำเร็จ ซึ่งนาตาลีได้ซุ่มฝึกซ้อมออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร และปรับบุคลิกภาพ และพยายามดูเทปการประกวดในปีก่อนๆ เพื่อถอดบทเรียนจากผู้ชนะ ในปีนั้น นาตาลีสามารถเข้าถึงรอบ 5 คนสุดท้าย ที่จะต้องตัดสินด้วยการตอบคำถาม แต่ในการประกวดมิสยูนิเวิร์สแคนาดาครั้งนั้น เธอกลับประหม่าและพยายามลอกเลียนแบบผู้ชนะการประกวดคนก่อนมากเกินไป ทำให้นาตาลีไม่สามารถตอบคำถามได้ดีเท่าไหร่นัก และนั่นนำมาซึ่งความผิดหวังครั้งใหญ่ เพราะเธอได้รองอันดับ 2 ไม่สามารถนำมงกุฎมาครอบครอง หลังจากการประกวดในครั้งนั้น เธอก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เธอเรียนจบมหาวิทยาลัยด้านพาณิชยศาสตร์ และทำงานเป็นผู้ช่วยผู้บริหารในบริษัทเบียร์แห่งหนึ่งที่แคนาดา แต่ชีวิตแบบคนปกติ เข้างาน 9 โมงเช้า เลิก 5 โมงเย็น กลับเป็นชีวิตที่น่าเบื่อสำหรับเธอ เธอไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้พัฒนาตัวเอง และรู้สึกว่างานที่ทำอยู่นี้ ไม่ใช่ตัวของเธอเลยแม้แต่น้อย นาตาลีจึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำ และแก้มือด้วยการเข้าประกวดมิสยูนิเวิร์สแคนาดาอีกครั้งในปี 2005 ในครั้งนี้ นาตาลีกลับมาด้วยความตั้งใจที่มากกว่าเดิม เธอทำสมุดบันทึกเป้าหมายของตัวเอง เพื่อใช้สำหรับเตรียมพร้อมในทุกขั้นตอน นาตาลีเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี และครั้งนี้เธอจะเป็นตัวของตัวเอง ไม่พยายามเป็นเหมือนใคร ทำให้ในรอบตอบคำถาม นาตาลีตอบด้วยความมั่นใจ จนสามารถคว้ามงกุฎและสายสะพายมิสยูนิเวิร์สแคนาดาไปได้สำเร็จ นาตาลียังเป็นมิสยูนิเวิร์สแคนาดาคนแรกที่เป็นผู้อพยพอีกด้วย จากชัยชนะครั้งนั้นทำให้เธอได้ไปประกวดต่อในงานมิสยูนิเวิร์ส 2005 ที่ปีนั้นจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร และหนึ่งในคณะกรรมการของปีนั้น ก็ยังมีคุณปุ๋ยพรทิพย์มิสยูนิเวิร์สปี 1988 จากประเทศไทยอีกด้วย นาตาลีเตรียมตัวเพื่อการประกวดมิสยูนิเวิร์สอย่างเต็มที่ เธอออกกำลังกายและคุมอาหารมากกว่าเดิม และเมื่อใกล้ถึงวันประกวด นาตาลีก็เดินทางมาถึงประเทศไทยด้วยความพร้อมที่เต็มเปี่ยม เธอผ่านรอบ preliminary และรอบเดินแบบชุดว่ายน้ำอย่างมั่นใจ จนมาถึงรอบ 5 คนสุดท้าย นั่นก็คือรอบตอบคำถาม โดยอีก 4 คนที่เหลือมาจากเปอร์โตริโก เวเนซุเอลา โดมินิกัน และเม็กซิโก สำหรับนาตาลีแล้ว เธอรู้สึกว่าการเข้าถึงรอบ 5 คนสุดท้าย ก็เหมือนเธอชนะการประกวดไปแล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์ของเธอจะจบลงอย่างไร นาตาลีก็จะไม่ผิดหวัง เพราะเธอทำอย่างเต็มที่แล้ว ในรอบ 5 คนสุดท้ายนี้ นาตาลีจับได้คำถามจากโดมินิกัน นั่นก็คือ อะไรคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ ซึ่งนาตาลีก็ตอบได้อย่างมั่นใจ ซึ่งเราได้เคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆ เมื่อเธอพูดจบแล้ว นาตาลีก็ปิดท้ายด้วยคำว่า ขอบคุณค่ะ เป็นภาษาไทยอย่างชัดเจน พร้อมกับยกมือขึ้นมาไหว้
Life. ขอบคุณค่ะ
ซึ่งการพูดภาษาไทยและการยกมือขึ้นมาไหว้ของนาตาลีนั้นทำให้เธอได้ใจกรรมการ รวมถึงได้เสียงกองเชียร์ไปเต็มๆ เมื่อถึงวินาทีตัดสิน สองประเทศที่เข้าชิงรางวัลมิสยูนิเวิร์สก็มีนาตาลีกับนางงามจากประเทศเปอร์โตริโก ซึ่งสุดท้ายพิธีกรก็ประกาศผลว่านาตาลีเกลโบวาเป็นผู้ได้รับมงกุฎไปครอง จะเห็นว่าเธอดีใจอย่างมาก และผู้ที่เข้ามามอบมงกุฎให้เธอก็คือเจนนิเฟอร์ฮอว์กินมิสยูนิเวิร์สปีก่อนหน้าสำหรับนาตาลีนั้น เธอเป็นคนแคนาดาคนที่ 2 ที่ได้เป็นมิสยูนิเวิร์สซึ่งก็เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว และนาตาลียังเป็นมิสยูนิเวิร์สคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นผู้อพยพอีกด้วย จากชัยชนะในครั้งนี้ นาตาลีได้เรียนรู้ว่า ถ้ามีคนบอกว่าเธอทำอะไรไม่ได้แล้วก็ จงพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าทำได้ และการเป็นมิสยูนิเวิร์ส 2005 นี้ คือการพิสูจน์เพื่อเอาชนะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองได้สำเร็จ นาตาลีได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจทั่วโลกในฐานะนางงามจักรวาล เธอได้ทำกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์และเข้าร่วมกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์สึนามิที่ประเทศไทย นอกจากนี้ เธอยังเป็น brand ambassador และพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าหลายต่อหลายชิ้น เมื่อครบ 1 ปีแล้ว นาตาลีก็ได้อำลาตำแหน่งอย่างยิ่งใหญ่ในการประกวดมิสยูนิเวิร์สปี 2006 ซึ่งจัดขึ้นที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา หลังจากลงตำแหน่งนางงามจักรวาล นาตาลีได้ตัดสินใจย้ายมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย เพราะเธอชื่นชอบในอาหาร อากาศ วัฒนธรรม และความน่ารักของคนไทย ในปี 2007 เธอก็ได้กลายเป็นข่าวดังอีกครั้ง เมื่อมีข่าวว่านาตาลีได้แต่งงานกับภราดรศรีชาพันธ์ นักเทนนิสชื่อดังของประเทศไทย ต้องบอกว่าในตอนนั้น เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่มาก แต่น่าเสียดายที่ทั้งคู่ต้องเลิกรากันไปในปี 2011 ด้วยเหตุผลที่ว่าทั้งเธอและภราดรต่างยุ่งกับงานของตัวเองจนไม่มีเวลาให้กัน แต่ถึงแบบนั้นด้วยความผิดหวังในเรื่องความรัก นาตาลีจึงตัดสินใจจดสเปคของผู้ชายในฝันไว้ในสมุดบันทึก ซึ่งเธอพยายามจดให้ละเอียดที่สุด สุดท้ายเธอใช้ไปถึง 5 หน้าเลยทีเดียว และสวรรค์ก็เป็นใจ เพราะในปี 2014 นาตาลีก็พบรักกับดีนเคลลี่ นักธุรกิจหนุ่มลาตินอเมริกันชาวปานามา เจ้าของดีกรีมิสเตอร์ปานามา และทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกันในปี 2017 และมีลูกสาวด้วยกัน1คน ชื่อน้องมายา โดยเธอตั้งชื่อลูกสาวตามชื่อของอ่าวมายา หนึ่งในสถานที่ที่เธอกับดีนชอบไปออกเดทด้วยกัน ปัจจุบัน นาตาลีได้อาศัยอยู่กับสามีและลูกสาวของเธออย่างมีความสุขที่ประเทศไทย และเธอก็ยังได้นำความสำเร็จในชีวิตมาสรุปเป็นบทเรียน ทั้งในรูปแบบของหนังสือและคอร์สออนไลน์ โดยที่นาตาลีทำหน้าที่เป็นโค้ชอบรมให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจ รวมถึงเป็นวิทยากรให้ความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจในงานอีเวนต์ต่างๆ นอกจากนี้เธอยังได้ทำหน้าที่เป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำผู้หญิงรุ่นใหม่ที่สนใจการประกวดนางงามอีกเช่นกัน นักเรียนแต่ละคนที่เธอโค้ชให้นั้น ก็สามารถก้าวขึ้นไปคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สแคนาดา ทั้งในปี 2018 2019 และ 2020 อีกด้วย และนี่คือชีวิตของนาตาลี เกลโบวา มิสยูนิเวิร์สปี 2005 ที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยหลายต่อหลายคน ผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเท สามารถก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ